สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เด็กหญิงภัควดี ด้วงเลค่ะ
สวัสดีค่ะ เด็กหญิงปัญชนิกาสมัครจันทร์ค่ะ
สวัสดีค่ะ เด็กหญิงพีรดา ผู้เจริญค่ะ
กลุ่มเราจะมานำเสนอสิ่งประดิษฐ์โคมไฟจากช้อนพลาสติก
คุณครูที่ปรึกษาคุณครูอรุณรัตน์ ณ น่านค่ะ
โครงงานนี้เป็นส่วนหนึ่งของรายวิชาวิทยาศาสตร์
วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ ขวดพลาสติก ช้อนพลาสติก หลอดไฟ ปืนกาว กรรไกร คัตเตอร์ สายไฟพร้อมปลั๊ก แท่นหลอดไฟค่ะ วิธีการประดิษฐ์ ใช้คัตเตอร์ตัดขอบขวดด้านล่างออก 2. ใช้กรรไกรตัดด้ามช้อนพลาสติกออกให้เหลือแต่ช้อน 3. ใช้ปืนกาวแปะช้อนพลาสติกกับขวดน้ำ เรียงทับกันเป็นชั้นๆ ซ้อนทับจากด้านล่างขึ้นข้างบน และเลือกสีตามใจชอบได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็แปะช้อนพลาสติกจนถึงขอบด้านบนแล้ว แปะเป็นรูปตามจินตนาการของเราเลยค่ะ 4. นำแท่นหลอดไฟกับสายไฟพร้อมปลั๊กมาต่อเข้าด้วยกัน
5. นำหลอดไฟมาใส่แท่นหลอดที่ต่อสายไฟไว้แล้ว
6. นำโคมไฟมาประกอบเข้ากับหลอดไฟให้เรียบร้อย จะได้โคมไฟจากช้อนพลาสติกสวยๆนำไปตกแต่งห้องได้
โอ้
โอ้
สวยจัง
สวยจัง
เห็นไหมคะ เราสามารถนำวัสดุเหลือใช้มารีไซเคิลเป็นโคมไฟสวยๆได้
สวยและประหยัด
กลุ่มเราขอจบการนำเสนอโครงงานสิ่งประดิษฐ์โคมไฟจากช้อนพลาสติกเพียงเท่านี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ